สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นหงสาวดีเขียวค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีความลี้ลับ ลักษณะก็จะคล้ายกับต้นเศรษฐีเวลสันนะคะ มีลำต้นเป็นข้อเป็นปล้องเหมือนกันเลย แต่ลักษณะของใบ ใบของต้นหงสาวดีเขียวจะมีจะจะหนากว่า ลักษณะจะคล้ายใบกล้วยเหมือนกันค่ะ หนากว่าแล้วก็มีสีเขียวสดกว่า ปลายใบจะเรียวแหลมเป็นติ่ง ซึ่งเศรษฐีเวลสันจะไม่เป็นนะคะ ดอกของต้นหงสาวดีเขียวนี้จะมีสีเหลือง ลักษณะคล้ายนิ้วมือชี้ขึ้น มีความเชื่อว่าเมื่อออกดอกจะทำให้โชคดีเช่นกันค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์นี้ก็ขยายพันธุ์โดยการปักชำ ปักชำลำต้น อันนี้มีทั้งดอกที่มันเริ่มเหี่ยวแล้ว แล้วก็ดอกที่กำลังเกิดใหม่มีอยู่สองดอกนะคะ ช่วยในการไอเรื่องพวกไล่พูดผีปีศาจ ไล่เสนียดจันไรได้ค่ะ ต่อไปแม่อิ๋วก็จะพาไปดูต้นหัวใจสีม่วง หรือบางครั้งก็เรียกว่าหัวใจราหู จัดเป็นไม้ประดับแล้วก็ไม้ที่เป็นสรรพคุณทางยานะคะ สมุนไพร ใบจะมีสีม่วง นิยมปลูกลงแปลงแล้วก็ปลูกในกระถางนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องฟอกอากาศได้ด้วย หัวใจสีม่วง จะมีกลีบจะมีกลีบดอก ที่คล้ายกับรูปหัวใจ แล้วก็ดอกจะมีสีม่วง จัดเป็นไม้ล้มลุก มีลำต้นอวบน้ำ ลำต้นกลม เป็นข้อเป็นปล้อง ช่วงแรกลำต้นจะตั้งขึ้น ต่อมาจะเลื้อยไปตามผิวดินค่ะ ใบมีสีม่วง ใบจะออกเยื้องตรงกันข้ามซ้ายขวา ใบมีลักษณะอวบน้ำ มีขนปกคลุมทั่วทั้งใบ สำหรับดอกดอกมีสีชมพูอมม่วง จะออกบริเวณที่ปลายยอด บริเวณของอาดอกนี้จะประกอบไปด้วยเกสรตัวผู้ หกตัว แล้วก็เกสรตัวเมียหนึ่งตัวนะคะ ส่วนใหญ่จะออกดอกในฤดูร้อน แต่ช่วงนี้ออกดอกในฤดูฝนนะคะ การขยายพันธุ์ก็โดยการแยกหน่อแล้วก็ปักชำค่ะสำหรับคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดูต้น หัวใจสีม่วงแล้วก็หงสาวดีเขียวนะคะ จัดเป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับค่ะ มีลักษณะเด่นด้วยกันทั้งคู่เลย และพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ